คุณ Basika เลยครับ ใช่ว่าไม่รู้นะผัวยายลุงก็ไม่ได้อาบน้ำโอเคไม่เป็นไร ทุรุทุกังนะครับ มีอะไรในความว่างหรือเปล่าครับลุง ความว่างนะความว่างนะ ความว่างเป็นภาษาของกลุ่มสาธุพูดกันมามากมานานแล้วนะครับ ความว่างความว่าง ว่างจากอะไร ส่วนมากจะมีคำตอบว่างจากกิเลส เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ว่างจากกิเลส มันว่าง คล้ายๆกับว่ามันเข้าไปหาค่าคงที่ได้ มันเป็นพลังงานมหาศาลเหลือเกินนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่ทางฝั่งคุณ มาเห็นรูปวันนั้นนะฮะลุงพูดภาษาสูงสุดที่สุดนะตรงนั้น ลุงใช้คำว่า pure wisdom นะ แล้วก็ pure energy pure spirit pure mind และ pure body และตามด้วย สาธุอาเมนอาเมนโอมและมิตรพุทธนั่นนะฮะเป็นภาษาที่รัดกุมที่สุดตรงนั้น นะก็แปลว่า พอเวลาลุงพูดถึงนี้มาตลอดนานมากนะครับ มันก็เลยมาปรากฏตรงที่เป็นฟ้าแลบฟ้าร้องหลักฟ้า ผ่าที่ไหนไม่รู้แทนที่มันจะว่าผ่าลุงหงอกไหมหรือขันชูเงี้ยสายล่อฟ้าอย่างดีนะไม่รู้ <laughs> ทำไมไม่กล้าผ่าลุงหงอก คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรอง ถูกต้องครับนี่คือความว่าง nothing คือไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันเป็น energy ล้วนๆเลยพลังงานล้วนๆนี่คือ คำว่าพลังงานบริสุทธิ์ที่มันแปรผันซึ่งธรรมชาติก็สามารถที่จะ ยืนยันประมาณนั้นนะครับ โอเคนะคนไม่รู้ไม่เข้าใจก็ โอ้ยลุงหงอกไหล <laughs> หารู้ไหมว่า ไม่มีใครเข้าใจลุงหรอก แต่ ธรรมชาติมันก็รองรับเรา confirm นะฮะ ธรรมะคือธรรมชาติพูดกันมากี่ร้อย รุ่นแล้วครับ พระธรรมซ่อนอยู่ในธรรมชาตินี่คือเนื้อในของพระธรรม จนทำให้ธรรมชาตินั้นก็แปรผันออกมาให้เราเห็นได้ให้มนุษย์โลกใบนี้เห็นได้ถือว่าเป็นบุญตาทางฝั่งผมก็ถือผมจะรู้เรื่องนี้ดีก็แล้วกัน นะโอเคนะยินดีด้วยครับที่ติดตามงานของลุงหงอกนะครับ Thank you very big จบข่าวนะครับ